มิกาสะ มิกาสะ เดี๋ยว What the fuck จะไปทางไหนล่ะเพื่อน จะไปทางไหน จะไปทางไหน <laughs> เอาอีกคนนึงไป อีกคนนึง เออ ชักปลักสี่แจ๋ว <laughs> มึงชักปลักกูก็จะให้จีจีเพื่อน โอ้มึงก็หิวเกินบางทีอ่ะ เฮ้ย แล้วกูค้าง เฮ้ยผมค้าง อ๋อ ถึงว่ามันทำไมให้เราดึงหลัง คนไทยด้วยนะ เฮียค้างเลย ขยับไม่ได้ ถึงว่ามันทำไมให้เราดึงหลัง ค้าง ถึงว่ามันพยายามมาปั่นไฟจะให้เราดึงหลังตลอดเลยเว้ยลุงบิวเนี่ย ไป วิด่านนี้มีป่า แต่พอวางได้อยู่ แบบวิ่งจุกเราเพลินๆแก๊ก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 ปั๊บ ไงจินตนาการอะ สำคัญกับความรู้ นี่ก็วิ่งมาเพลินๆจะปั่นเครื่องเตาะแตะเตาะแตะไอ้กูปั่นเครื่องนี้เหยียบมับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีไม้ ต้องวางในป่าครับต้องวางในป่า <laughs> โดนแน่โดนแน่ บ้านเล็กเอ้ยเดี๋ยวกูวนบ้านเล็กสัก100 รอบนี่โดนแน่ บูนเลยงั้นเหรอ วิ่งมาเอ้ยเดี๋ยวกูมาบูนดีกว่าเหยียบปัก แล้วกูโดนไปแล้วหนึ่งเครื่องไง อยู่ข้างล่าง ตี ตีเลย เฮ้ย ตีแบบยัดไปเลยกัดฟันเม้มปาก แล้วออกทางไหนอ่ะ โอเค โอ้ยตรงนี้เครื่องติดกัน มีคนกำลังมาช่วย ขอหน่อยละกัน แล้วซ้ำไงจังหวะเนี้ยซ้ำไง อ้า เฮ้ยเฮ้ย แถบวางโง่ๆเนี่ยได้ผลดีชะมัดบอกเลย <laughs> ไอ้แถบไปที่วางดีๆนะไม่ค่อยจะได้ผลหรอก ยกปั๊บปาบปาบ ไม่ให้จุกไงตรงเนี้ย ล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอกเลยจ้าน้องสาว ปึ๊บ Test the best นะเพื่อนคิดดีๆ เฮ้ยมันไล่ปลดแถบเรา โดนตีฟรี ตรงนั้นมี <laughs> มับ แถบวางโง่ๆนี่แหละ สมังนัก เอาช่วยแล้วอ่ะช่วยกันไวจังวะ แถบวางโง่ๆนี่แหละแบบ โคตรดี เฮ้ยโอ้โหไม่ช่วยกันเลย ฟงหมิน เพื่อนใช้ไม้ไปแล้ว เพื่อนใช้ไม้ไปแล้วตัวเธอมีทั้งหลังปะจ๊ะ หรือตรงนี้มีแท็บด้วย บูนี่ครับ เดินมาดีๆแล้วกัน ถ้าเขาไม่ดิดคอกันเนี่ยเขาเหยียบแน่ๆครับแท็บอะ มีคนมาช่วยแล้ว แค <laughs> เฮ้ย อ้าวลบไปแล้วเหรอ <laughs> แรปเปอร์ ตัวนี้ตัวบูนด้วยเนี่ย ตัวสำคัญห้ามใช้ หวางแบบดีๆไม่ติดอะหวางโง่ๆเนี่ยเหยียบกันดีจริงเลย ดัก มุม เป็นมุมแบบสวยๆ แก๊ก ในรอบนี้ไม่เหยียบอ่ะ เกิดการเรียนรู้กันเหรอ ดิสคอร์บอกกันนะมั้ง โอเค บนเหรอ อยู่ข้างบน โอ้โหจะหล่นลงมาอีก โอเคเอาตะขอระเบิดสักทีครับ น่าจะมีคนไปปั่น เนี่ย บนที่เดิมกันล่ะ แอบจนอีกาขึ้นเดี๋ยวจะเชื่อ บูนตรงไหนวะบูนบ้านเล็กอ่ะ บูนตรงไหนวะ อยู่แล้วด้วย ไม่ปั่นเหรอ แขวนแล้ว ไปคนหนึ่งค่อยหาเอาแล้วกัน เจอก็เจอไม่เจอก็ เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ อยู่บน นั่นสินะ เฮ้ยแล้วทัปเปอร์ เก็บสีได้ จากการวางแถบโง่ๆ <laughs> นี่ การวางแถบแบบจินตนาการยังไงล่ะเฟิงหมิน จินตนาการอ่ะมันสำคัญกับความรู้เข้าใจเปล่า คนเรามันต้องมีแผน จะสเปะสปะยังไงมันก็ต้องมีแผน